สวัสดีค่ะทุกค
สวัสดีค่ะ
น วันนี้ตามคำเรียกร้อง ก็คือมีคนแบบอยากให้เราดู WxY เยอะมาก แต่ว่าต้องแบบสารภาพก่อนว่าเราอะดูไปหลายรอบแล้วเนาะ แต่ว่าคุณชะเอมเขายังไม่เคยดู อาจจะเคยผ่าน
ใช่เป็นคัดสั้นๆเล็กๆอืม
ๆถูก ก็เลยแบบ อ่ะ แต่ว่าต้องบอกทุกคนก่อนว่าแบบเวลาเราสองคนอาจจะแบบเขาเรียกอะไรจำกัดนิดนึง
จำกัด
เพราะว่าแบบโควิดด้วย งานด้วย แล้วก็เวลาเคอร์ฟิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้อาจจะแบบเวลาถ่ายอาจจะจำกัดนิดนึง
อืม
ก็เลยเดี๋ยว WxY อาจจะทำสักประมาณ 4 EP เนาะ
ทยอยทยอยเนาะ
ใช่ แล้วก็เท่าที่แบบถามทุกคนอะไรอย่างเงี้ย EP นี้ก็เลยจะมาทำ EP 9 ก่อนนะคะ ทะเลหวานๆเธอ
ที่ฉันเคยเห็นหยินลงรูปในไอจี
ใช่ ใช่ที่เสื้อสีฟ้า
แกมันดีมากมันดีมาก
ทะเลกับเธอ เฮ้ยเฮ้ย
<laughs> เอาเหรอแก
รู้แล้วอย่างเงี้ยทะเลกับเธอเนาะ
เอาเหรอ อืม
ใช่ มันก็
มันดี
มันดีนั่นแหละเธอ แล้วว่าเขาอยู่ด้วยกันก็ดีด้วย
ใช่
ทะเลเอาอะไรมาเค็ม
ถูก
ทุกคนเป็นพยานได้ว่าทะเลหวานจริงๆ
อืม
วันนี้เราจะให้คุณชะเอมไปหวีดพร้อมทุกคนอีกทีนะคะ ใน WxY EP 9 นะคะ โอเคค่ะ
อ๋อกี่โมงแล้วเนี่ยผมว่าตกเครื่องแน่เลยว่ะโทรหาดีกว่า
อันนี้รูปจริงวะ
เออเด็ก
รูปดีจริงไหม
ล่าสุดจะไม่รับแล้วหรือเปล่า
หรอ
ฮัลโหลอยู่ไหนเนี่ยจะตกเครื่องแล้ว
จะถึงแล้วเนี่ย เดี๋ยวอีกแป๊บนึงก็ถึงแล้ว
เฮ้ย
ใช่ใช่แล้วคุณอยู่ไหนเนี่ย
ผมก็รออยู่ที่ป้ายแล้วคุณอยู่ไหนอ่ะ
อ๋อ
ขายขำไม่ไหว
เออ
พี่ที่นี่ใช่ป้ายสอง
ใช่ครับที่นี่ป้ายสองมีผม
ก็ใช่นะ
เออก็ป้ายสองไง
น่ารักอ่ะ
อืม
พี่อันนี้ใช่ป้ายสองป่ะ
ใช่ครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
ได้ไงเนี่ย
ฝนใช่ไหม
ฝนฝน
เออเออ
ทำไม
ทำไมโทรมาปกติไม่ได้อะทำไมต้องวิดีโอคอลด้วย
นี่
ทำไมทำเสียงกันด้วยอะ
โอ้โหระดับนี้ผมอยากจะอวด 5G คุณไง
นี่
เพราะอะไรรู้ไหม
ขายของหน่อย
ผมใช้นี่เลย vivo Y72 5G เป็น Y Series รุ่นแรกนะครับที่มีรองรับการ 5G นะเข้ามากับสโลแกน
แต่งหน้าปะวะ
ดูแบบ
5G เข้าถึงทุกที่ทุกเวลานะครับผมมันทำให้ผมเนี่ยไม่
ฉันชอบพี่วอลผมยุ่ง
ดีเนาะ
พลาดการติดต่อกับคุณ
ฉันไม่สนใจอะไรทั้งนั้นหรอก
ไอเราก็นึกว่าจะ อยากเจอหน้าซะอีก สวัสดีครับทุกคน
ช็อต
อ๋อนี่จะอยู่ในรายการเหรอเนี่ยนึกว่าคุยกัน
หยินช็อต
เออ
ปกติงง
มันก็ต้องแบบมันการแสดงอ่ะมันต้องอย่างนี้
รายการเหรอเนี่ยอ๋อ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ
สวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ WxY ครับผม
ครับผม
intro มาครับ เมื่อกี้คุณบอกว่าคุณใช้อะไรนะ
นี่เลย
vivo Y72 5G ใช่ไหม
ครับผม
ผมก็มีเหมือนกันครับ
ทำไมมันโซบังเอิญได้ขนาดนี้
คือมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับเพราะว่าใครๆเขาก็สามารถมีสมาร์ทโฟน
ทำไมครับ
5G ในราคาที่ไม่ถึงหมื่นเลยครับ
แล้วของคุณเนี่ยสีอะไรเนี่ย
ของผมสี Dream Gold ครับเป็นไง
มันก็มีความวิบวับนะส่วนของผมนี่เป็น
วิบวับ
Graphite Black นะครับผม เอาจริงๆนะผมบอกเลยว่าเหมือนผมได้ข่าวมาแว่วๆว่าพรีเซนเตอร์รุ่นนี้คือแบบที่สุดในโลก
ที่สุดในโลก
หล่อสุดๆแบบไม่อยากจะพูดเหมือนไม่ได้ยินแล้วขนลุกเลยแหละ
ไม่อยากจะพูด เฮ้ยขนลุกจริงด้วย
จริง
ขนลุกจริงๆ แล้วเราไม่รีบแล้วอ่ะ
ไปไปไปลงเครื่องไอ้กระเป๋ากูดีกว่า
อืม
ข้อศอกหยิ่นอย่างชมพูอ่ะ ของตัวเองดำอ่ะ
อืมอ
โอ้
เฮ้
ืม
ย
นะครับเราก็มาถึงแล้วนะครับที่
เดอะทับแขกนะครับกระบี่บูติกรีสอร์ทนะครับผม
ครับผมซึ่งเป็นโรงแรมที่ โอ้โหอลังการมากขอบคุณมากจริงๆครับที่ ให้เรามาพักที่นี่นะครับครับผมจะเป็นยังไง ไปชมได้เลย
ดูสายตาเขา
สายตาลมล้างของยิน
อืม
เอ๋
กล้องแตกค่ะ
อืม
แตกแล้ว
น่ารักจัง
โอ้ย
ถ่ายรูปพี่แตงไหม
แต่ว่ามือจิ้มสุด
โอ้ย
เธอหัดดอกไม้
เธอ
โอ้ตาย
ยินเขินอุ้ย ยินเขินก็บอก
<laughs> ลงเลย อุ้ยพี่วอขับเรือด้วยโอ้ยตายแล้วน่ารัก
ดีไหมย โอ้ย
ตอนนี้เราอยู่กับ
อย่าแย่งกันพูด
อืม เก่ง โหดีจัง อืมอืม
โอ้โห
เงียบ
เอาทุกเม็ด
เงียบเข้าไป
เออ
ทะเลใสมากนะครับผมอยากจะเก็บไปฝากเพื่อนเหลือเกิน
โอ้ยเก็บแล้วอะไรไปฝากเพื่อน
เห็นเราอยากเที่ยวเลยอ่ะ
ไม่ใช่เก็บแบบนั้นนะครับเราจะเก็บทะเลไปฝากเพื่อนเนี่ยโดยใช้
อืมจริง
vivo Y725 Pro
นี่
ถ่ายสวยมากแน่นอนครับเพราะว่ากล้องหลังเขาเนี่ยมีความละเอียดถึง64ล้านพิกเซลครับถ่ายออกมาชัดมาก มาเดี๋ยวลองถ่ายดูดีกว่านะครับ
ดูยิน
แต่ว่ามัน
โอ้โห
วิวนี้จะไปสวยอะไร
เฮ้ย
ไม่เหมือนวิวนี้สวยกว่าเยอะเลย
โอ้โห
shipper ทั้งหลายเป็นไง
โห เลือดจางกันแล้วเลือดจางหมดแล้ว
เลือดจาง
ยินเขินก็บอก
จริง
นอกจากเขาจะถ่ายชัดแล้วสวยแล้วเนี่ยเขายังมีแบบฟังก์ชันเยอะมากเลยเดี๋ยวผมถ่ายมาให้คุณดูดีกว่าว่ามันมีฟังก์ชันอะไรบ้าง ว้าวโห เฮ้ยคุณผมไม่ได้แกล้งคุณนะแต่ผมแค่ทดสอบคุณภาพกล้องเฉยๆคือมันสุดยอดมาก โอ้โห อ่ะเป็นไงที่ผมถ่ายมาเมื่อกี้
หยินน่ารักว่ะ
อืมยอมทุกอย่างเลย
เขาเรียกว่าฟังก์ชันกล้องเลนส์ macro
เธอชิปปะเนี่ย
คือเขาถ่ายได้ละเอียดมาก
เวลาเขาอยู่ด้วยกันมันน่าร
อ๋ออ๋อ โอัเค
ก
ต้องละเอียดขนาดนั้น
อุ้ยหนวด
ทั้งหนวดทั้งว่าจมูก
ใช่คือ อย่างเงี้ยก็โฟกัส
จริง
ใกล้ขนาดนี้พอแล้วมั้งเอากว้างบ้างดีกว่า
เอากว้างใช่ไหมโอ้โหไม่ใช่ปัญหาเพราะว่าเขามีเลนส์
ขอแบบกว้างๆเลย
super wide angle นะครับ
มีเยอะซะเหลือเกิน
ความละเอียด 8 MP 120 องศานะครับลองมาถ่ายดู ปึ๊บ
ดีไหมมาก
ว้าว
นี
นี่มาดูเห็นไหมระยะชัดลึกมุมมองถ่ายภาพได้กว้างขึ้นอีก
่ อืม
<laughs>
ดีจัง
คือเครื่องเดียวจบครับ
ผมว่าผมถ่ายให้คุณบ้างดีกว่า
อ่ะได้
ใช่ไหม มาผมถ่ายให้คุณบ้างคุณโพสท่าไปเรื่อยๆเลยครับ เอาแว่นขึ้นหน่อยดีกว่า เปลี่ยนท่าไปเรื่อยๆได้นะเพราะว่ากล้องหลังเนี่ยเขาจับโฟกัสอัตโนมัติ
ไข่เก่งมากสองคนเนี่ย
เออ
เฮ้ย
พี่ว่าเรา
เออโคตรจะเฟี้ย่วนี่รู้อะไรไหมจริงๆที่เรานั่งถ่ายอยู่ตรงนี้มันย้อนแสงนะเพราะว่าตัว
นี
เธอหน้าพี่วอแบบ
นี้เนี่ยเขามีโหมด Super HDR นะครับ
พระเจ้าสรรสร้างอะ
คือง่ายๆจุดที่มันแบบว่า
อืม
ปั้นมาอย่างดี
แสงจ้าเกินอ่ะเขาก็จะปรับดูดิ
จริง
HDR มันทำให้จริงๆเนี่ยโคตรเฟี้ยวเลยวะอะไรมันจะจบครบในเครื่องเดียวขนาดนี้
นายแบบมันดีด้วยละหนึ่ง
โอ้ดีอ่ะ
หมันเขี้ยว
ครับผมเรามาเข้าภารกิจแรกกันเลยดีกว่า
มาเลยครับ
ก็คือถ่ายรูปที่หัวเรือนี่แหละ โดยใช้โหมดแบบว่าถ่ายภาพบุคคลนะครับผมหน้าชัดชัตเตอร์เดี๋ยวมันจะ
ยินตัดผมทรงนี้แล้วแบบ เหมือน สมัยมหาลัยอะ
จริง
เกิดการโกงกันเกิด
ปี
แบบปีหนึ่งปี
ขึ้น
สอง
สอง
ตัวกลางในการถ่ายรูปให้ก็คือ
อืม
นั่นก็คือ
มิสเตอร์เจลไนเจล
มิสเตอร์ไนเจลจากไนจีเรีย
แต่ว่าไม่ขอถ่ายมาขอคนแบบนั้นนะ
<laughs>
โอ้โหทะเลต้องลุกเป็นไฟรู้แล้วว่าร้อนเพราะอะไร
ยังเดือดเลยครับ
เดือดเดือดเลยครับ
สไตล์ไนเจล เฮ้ย อยู่แล้วว่าไนเจล
เธอยินหล่อมาก
รูปเดียวอยู่ปะ
อืม ดีอ่ะ
โอ้ย
เยี่ยม
ฉันรู้แล้วผมทรงนี้ถึงอะไรพี่วี
อ๋อ
ใช่ไหม
ใช่ใช่คนรัก
ไนเจลบอกว่าได้แล้ว Yeah
อืม พี่วี
good picture
yeah
this is a really nice picture for Nigel.
yeah
กูชอบมาก
จริง
ได้เลยเจล
แต่นี่ไม่เป็นน้องมาร์กนะ
ไม่เป็นเรา
โอ้ยโอ้ย
นี่
ฉันก็คือโก
เอ้ยไนเจล
เข้าใจ feel เลยอ่ะ
ใช่แคมยาได้ไหม
ฮะ
ใช่แคมยาได้ไหม ถ่ายให้ขาผมยาวด้วย
อ๋อ
พี่วอน่ารักอ่ะ
ดีนะ หันขวานิดนึง ซ้ายนิดหน่อย
เธอหุบยิ้มบ้างได้ไหมนะ
ที่เดิมดีเลย
ยักษ์เหรอ You are number one photographer for me อ๋อผมไนเจล ครับก็จบกันไปแล้วนะครับกับการถ่ายหัวเรือของเรานะครับต้องบอกว่าคุณมิเชลเนี่ย
ไนเจล
ถ่าย
มิเชลไหนน่ะ
ครับ เอาชื่อไนเจลอะ
ชื่อไนเจลตั้งแต่ต้นแล้ว
ครับคุณไนเจลต้องรอคุณไนเจลเขาคัดเลือกรูปที่ดีที่สุด
อืมน่ารัก
ใช่
มาวัดกันก่อนนะครับตอนนี้ก็
ก็ ไปทำภารกิจที่2รอดีกว่า
ใช่
หล่อจนฉันเหม่อเลยอ่ะ
ก็คือการไปถ่ายที่ทะเลนะครับผมเราจะใช้เลนส์
อืม
Super Wide Angle นะครับเก็บภาพทะเล ไปเราไปดูดีกว่า
ขำอะไร
ขำยิน ขายเก่งมาก
ทะเลกับเธอว่ะ
ครับผมแล้วตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในทะเลกันแล้วนะครับเห็นไหมโอ้โห
โอ้รอรอรอ
ลิ้นพันเลย
เราต้องใช้เลนส์ Super Wide Angle ในการเก็บภาพ
เธอแล้วเขาใส่กางเกงขาวกันมันอันตรายนะ
รอดูดีกว่าว่ามันจะเลิศขนาดไหน อุ้ย
ฉันเป็นห่วงไง
กางเกงอาจจะ หนาผ้าหนา
โอเค โอ้เสื้อพี่วอก็สีขาว
พี่ว่าเขาใส่โชว์เนื้อหนังอยู่แล้วเธอ ท่าประจำของยิน
ขอให้เบรกน้ำแบบน้ำพุ่ง
หนึ่งสอง
เออไปเออ
ได้ยัง
เริ่มละ
ก็เขาขอเอฟเฟกต์เขาบอกว่าเขาอยากให้น้ำมันพุ่ง
หล่อว่ะ
โห
ครับ
โห
เธอคนเรายืนแค่นี้มันไม่มีทางหล่อหรอก
ได้เลย
อืม
จบภาพในน้ำเรียบร้
โ
โอ้โ
อยแล้วครับ
ห
ห
เดี๋ยวเราไปถ่ายที่สุดท้ายกันนะครับ
เนี่ยเธอก็ดูไว้แล้วกัน ใครที่เขา เออไม่พูดดีกว่า เดี๋ยวหาว่าเราชิปเกินเรื่องเกินราว
ที่เราถึงเนี่ยก็คือชื่อหาดมาหยานะครับ
โอ้ โห ไม่ชอบเขาอะ
เป็นหาดที่
ชอบใครคะ
ลีโอนาร์โดดิคาปิโอเคยมา
พูดออกมาค่ะ
โอ้โห รอยเท้าเขายังติดอยู่เลย ไม่มีใครไปลงนะ
ฉันชอบความไปเรื่อยของพี่วอ
ทุกวันนี้ก็ยังอยู่
ใช่ใช่
คุณลงไปดูได้จริงๆ โอ้
Baby shark
ตืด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 
พี่วอ น่ารัก
EDM
กี่ขวบว่า
เออ ทำไมน่ารักกันจังอะ
คันหัวเลยอ่ะ โอ้ยดูมือ ดูมือยิน ท้อเหมือนกันบางที
บอซ่า
ยินชอบใจยินชอบใจ
เออ ได้ด้วยนะได้นะเออ
เอ้ยน่ารักเนาะโอ้ จริง น่ารักอ่ะ
ครับตอนนี้เราก็มาถึงภารกิจสุดท้าย
เธอแบบ
ลงเรือแล้ว
การถ่ายเซลฟี่โดยใช้ vivo
หรือว่านี่ตอนคืนวะแต่ว่ายินวอลไปยืนมาเลยสว่าง
อุ้ยเออ
เกินไปไหม
กติกา
กูไวเกินไปไหม
การถ่ายรูป
ไม่เกินจริงหรอก
คือออร่า
ที่สุดนะครับ
ออร่ามันแรงมากอ่ะ
ก็คือต้นมะพร้าวแล้วก็ชายหาด
โหดูดิ
แต่เราห้าม
คือกูอะถ้ากูอยู่บนเรือกูเห็นแต่สองคนนี้ มาแต่ไกลเลยนะ
เรือยังไม่ เรือยังไม่ทันเข้า
กูจะให้เขาจอดตรงนั้นเลย
พี่คะตรงมุมนั้น
ขอเล็งมุมนะ
จริง
โอ้ยกลัวความสูงเหรอน่ารัก
จับเชือกได้ปะ ไม่ได้ไม่กล้า คือถ้าแค่นี้เรียกสูง เสียเวลาไม่ถ่าย
มัน
ยินใส่ต้มหูดีมากเลยอ่ะ
เนี่ยพี่วีอ่ะ
ผมมาเที่ยวอยู่ตรงเนี้ยแล้ว
มันเป็นหยิ่นไงมึงมาเลยดี
ทำไมถึงแบบไม่มีคนสนใจ
อืม
คุณก็ปลอมตัวในการแบบ
พี่วอ
เรื่องเล่น เฮ้ย พี่วอ
อุ้ย
นี่
หรือว่าถ้าเกิดคุณไม่อยากมีหนวดนะ
ยัง spoil พี่วอเหมือนกันเนาะ
สปอย
ไม่ผมอยากจะเป็นคนดัง
สปอยเด เธอฉันขนลุกอะไรอย่างเงี้ยไม่ชอบเลยอ่ะมันอย่างแย่งอ่ะ
สาหร่ายนะ
อืม
โอ้ยเนาะ
เนี่ยใครจะทำให้หยิ่นหัวเราะได้แบบนี้ล่ะ
อืม
เอาก็อยู่นี่นี่
อุ้ย
ไม่ไปกันเลย
หายตลอดเลย
มันจะเค็มแล้ว
คันหัวเลย
สิวขึ้นแน่ตบหน้า ต้นมะพร้าว
โอ้โห
มันติดทะเลอ่ะแย่ละติดโจร
ฮัลโหล เออ อยู่ไอ้นี่เกาะพีพีใช่ใช่แม่มาไอ้นี่มาเที่ยว
พี่วอแกล้งอ่ะ โอ้ย
โอ้ยก็น้ำใสดี
เฮ้ย
เนี่ยมันมีปาปารัสซี่คนหนึ่ง
ถ้ามึงแกล้งกูงี้กูทุบแล้วอ่ะเออ
นี่เขาถ่ายแล้วเขายื่นโทรศัพท์มาถ่ายผมอีกแล้ว
ต้องฟาด
แม่มาคุยกับกูดิ
เฮ้ย
กูชอบมาก
เป็นไงห้าวไหม
ฮ่ากูชอบความเป็นหยิน
มั่นใจอยู่
กูชอบอ่ะ
ฮัลโหลแม่
เกาหัวเลยนะ
เดี๋ยวผมคุยกับแม่ให้ สวัสดีครับแม่เมื่อกี้เราไม่ค่อยดีขอโทษด้วย
นะ
ต้องขออภัยแม่นิดนึงฮะ โอ้ลูกน่ารักต้องขอบคุณมากครับ
อืม
ให้น้องไปถ่ายรูปเนาะขอบคุณแม่มากครับ
ลูกเขยไหมลูกเขย
จบแล้วครับ
ลูกเขา
จบแล้ว อ๋อ
นะ
ฮัลโหลแม่คิดว่าใครจะชนะ แม่บอกว่าผมชนะ ใช่ไม่เคยผิดคาด
พี่วอน่ารักอ่ะ
และ
ด้วยความที่มันเป็นเทปรองสุดท้ายนะครับผมเราจะมีแขกรับเชิญพิเศษ
ใช่ครับ
เข้ามาร่วมพูดสักหนึ่งคำ
ไปรับเขาหน่อย ครับสวัสดีครับ
ไทยเที่ยวไทย
โอ้ย
โอ้ย
คงได้ไหมครับ
โอ้ยน่ารักมาก ขอบคุณค่ะ
เธอดีมากเลยอ่ะ โอ้ย น่ากลัว น่ารักว่ะ
จร
เธิอออร่าความหล่อมันแบบ
ง
กวนอู
ผี
ผีพาย
เก่ง
จบแล้วได้คำเดียว
จบแล้วเห็นไหม airtime เราได้แค่คำเดียวนะครับตอนนี้เราได้ตกลงกันไว้
คำเดียวจริงๆครับ
คำเดียวจริง
หยิ่นผอมไหมเนี่ยตอนเนี้ย
อืม ล็อกๆนะคะ
ไปครับ
อุ้ยเอ้า
โอ
โลกเอียงเฉ
้
ย
เนี่ยมันมืดแล้ว
เสียการทรงตัว
เธอ
เห็นบอกจะถ่ายรูปเราจะถ่ายได้
ความแบบ
ไม่ใช่ปัญหาครับเพราะว่าเขามี super night mode
เนี่ย
ความเรียวๆแบบที่กูชอ
ผมไม่เซ็ตหน้าไม่แต่งเอม
บ
เอมไหวหรอเฮ้ยเจยผมด้วย
โอ้ เธอ เขารู้ว่าฉันแพ้เหรอ
ขี้โกงนะโทรศัพท์
combo set
โอ้โห
ทำได้ไง super night mode
ยังไม่พูดไม่ทันขาดคำเลยอ่ะ
งั้นผมว่าวันนี้เรามาดูรูปกันดีกว่า
มีสิวได้วยเหรอ
เรามาตัดสินที่
มีสิวด
ฉันชอบความธรรมชาติแบบนี
ิ ธรรมดาที่อะไร
้
และสถานที่แรกนะครับของวัด
ธรรมดาที่
แสนอะไร
หัวเรือครับ
อื
พิเศษโอ้ยที
และ
ม
เดียวกันเลย
ชนะ ภาพประกวด โหมดถ่ายบุคคล
เดี๋ยวโดนตบ
บนหัวเรือ
ยิน
ได้แก่ เป็นพี่วอค่ะ
อ้าว
นี่ถ้าเกิดสมมติรูปต่อไปคุณมา EP 10ไม่เกิดนะ
อ๋อเพราะว่าถ้าเกิดพี่วอชนะ EP นี้ก็คือชนะรายการไปเลย
คือชนะไปเลยถึงคุณแบบชนะอีกครั้งหนึ่งมันก็ไม่ชนะอะไรไง
โอ้โห
มา
ยังไงครับกรรมการรูปที่2เป็นรูปภาพถ่ายทะเล
ดีเนาะฉันให้ยินอ่ะ
ฉันให้พี่วอ
เอ้า เห็นไหม
สลับกัน
เฮ้ย
ลูกหยินมันแบบ compose ดี
ได้ไงโอ้โหรูปผมโคตรดีเลย อ่ะ EP 10 ด้วยยังจะมีลุ้น
ไม่เถียงหรอกมา
ยังมีลุ้น <laughs> รูปสุดท้าย เป็นภาพถ่ายของชายหาด
อันนี้เหมือนพี่วีกับน้องมาร์กเลย
ที่ภาพติดทะเลและมีต้นมะพร้าว
น้องน้อง
อ่ะมาครับ
อืม
และลูก
น่ารัก
มีอันนี้มีแบบหน้าชัดหลังแฟนว่าว รูปยินอะ
เฮ้ยเออ
ได้แก่
ยิน
ต้องยินอยู่แล้วเพราะว่ามันแบบหน้าชัดหลังแฟนไงเออ
มีพี่วอด้วยใช่
เบาๆ
ไม่เป็นไรอ่ะ
อ่ะ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
มันใส่สะอาดหรือเปล่า
<laughs>
ใส่ยิ่งกว่าน้ำทะเลบางแสนอีก
หรอ
ครับผมและสุดท้ายเนี่ยผมชนะนะครับ
บอกเลยว่าคุณเลือกกรรมการยังไง
เฮ้ยไม่ยอมแพ้เลยเหรอ
ไม่เกี่ยวคือแบบเพราะว่า vivo ล้วนๆทำให้ผมแบบถ่ายรูปแบบชนะคุณทุกจุดซึ่งบอกเลยว่าในการไปถ่ายรูปแต่ละรูปเนี่ย
อืม เธอหยินลงกระเป๋าอะ
เรา
ธรรมดาที่ล่ะ
ยมสุด
แสนอะไร
พิเศ
ๆไม่เชื่อก็ดูสภาพตอนนี้ได้
ษ
แต่มันมีอยู่อย่างเดียวที่
แต่หน้าน้องดูเหนื่อยจริง
ใช้มาทั้งวันแล้ว
จริงจริง
ยังไม่ยมสักที นี่เลย
นี่
เข้าเลยแล้วกัน
ขนาดล้วงมือถือยังดูเหนื่อยนะเมื่อกี้ใช่ไหม
สุดยอด
แบตจะอึดไปถึงไหนเนี่ยผมว่าตอบโจทย์กับการเป็นวัยรุ่นอยู่นะเพราะอะไรรู้ไหมแบตเขานี่มีความจุตั้ง
ควักแทบไม่ไหว หล่ออะ
5,000 มิลลิแอมป์ทุกคนบอกตรงนะถ้าเกิดสมมติว่าแบตคุณหมดเนี่ยคุณก็ยังมีการชาร์จไวเกิดขึ้นด้วยนี่มีตั้งแบบ18
นี่
วัตต์
อืม
เข้าไปเสียบปุ๊บเต็มเลย
โอ้ยวัดเดียวก็นอนซมอยู่ห้องแล้ว
โอ้ยนี่18 วัตต์
18 วัตต์อีก
ไม่รู้ต้องพักงานกี่วันไอ้บ้า
กินพาราสักกี่เม็ด
อุ้ย โอ้ยพี่วอน่ารักอ่ะ
ที่สำคัญดีไซน์เก๋น้ำหนักเบาพกไปไหน
เออ
มีอะไรเก๋ไปกว่าเธออีกเหรอ
ก็ได้สบายมากครับ
สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะบอกตรงเลยว่าเครื่องนี้ราคาไม่ถึงหมื่นรองรับ
เฮ้ย
5G แบตก็อึดถ่ายภาพก็สวย อะไรมันจะครบขนาดนี้ครับทุกคนฟาชาร์จอีก รักเลยนะ
เฮ้ย
ไม่ถึงผมอ่ะ
เฮ้ย
ครับ
ครับเลย
เป็นไงตัดปะตัดหมด เน็ตฉีกเอ๊ต้องรัก vivo เนี่ยรักคุณอะไร
อ้าว
เอ้ย
เฮ้ยพูดคุณด้วย
ครับผมและสุดท้ายนี้เนี่ยพวกเราทั้งคู่ก็ต้องขอขอบคุณ
เธอดูมองดิ
vivo Y72 5G ด้วยนะครับที่แบบว่า
เขาเหมาะกันเนาะ
โอ้
พาเราไปตลอดรูป
เอาเลยเหรอ
นะครับผมก็ นั่นแหละสำหรับวันนี้
โอ้ย
ขอตัวไปกินข้าวก่อนนะครับ
อยู่ด้วยกันแล้วน่ารักจังอืม
เคมีมันดีอ่ะ
เออดิไม่ไหวแล้ว
ครับยังไงก็เปลี่ยนแบบ การละครปะ
Action
เอ็มทำใจดีๆนะ เอ็ม
ใส่ที่ไฟหนึ่ง
อืม
โอ้ย ทันดอกไม้
โห
เปิดอีก
โห
โอ้โหแต่ละรูปมือ
เธอยินแบบ feel แฟนเด็กอ่ะ
ใช่
เอาไงอ่ะ จบแล้ว EP 9 เป็นไงคะ
น่ารัก
เป็นไงเชื่อไหมว่าแบบทุกคนทะเลมาเอาอะไรมาเค็ม
หวานมาก
หวานกรุบ
ใช่
แบบ คือทะเลอะหมูทะเลก็ว่าดีแล้ว ทะเลที่มีเธอดียิ่งกว่าเฮ้ยทำไมเราแบบ
ใช่
เราชงเก่งจังอะไม่อันนี้ชมว่ามีหยิ่นวอร์ทะเลที่มีหยิ่นว่อร์
ใช ถูก
ชอบแบบ รูปแบบทุกคนรูปถ่ายออกมา มันดูออกแบบ
มันนี่เนาะ ดูแฟนนะ
มัน feel อันเนี้ยเราแบบไม่ได้ ship แบบไม่ลืมหูลืมตานะ แต่ว่าแบบ
แต่ว่า feel มันใช่เว้ยจริง
ถูกคือปกติอะ เราสองคนเนี่ย ค่อนข้างแบบขอพูดว่าค่อนข้างแบบ ship มีคู่ ship ที่ชอบอะน้อย เพราะว่าแบบ จะชอบคนที่เคมีมันแบบมันได้จริงๆอะ
ๆอืมอืม
ซึ่งหยิ่นวอร์แบบเข้ารอบทันที
เข้ารอบ
เข้ารอบเร็วมากอะไรอย่างเงี้ยแบบมันน่ารักเนาะเคมีบ้าจริง
อืม เราชอบเขาแล้วเราก็เห็นเขาอยู่ด้วยกันมันก็น่ารักด้วยก็ชอบด้วย
ใช่ เหมือนเคยพูดไปตอนดูครั้งหนึ่ง
ใช่เราพูดกันตลอดเออ
ว่าแบบเนี่ยชอบหยิ่นเนี่ยชอบวอแต่ว่าชอบที่หยิ่นวอเป็นหยิ่นวอใช่ชอบที่หยิ่นวออยู่ด้วยกันใช่น่ารักมากเลยอ่ะเธอหัวเราขาดอ่ะ
อยู่ด้วยกันเออก็น่ารัก เธอย่อลงมา
แบบ อันนี้ก็เป็นแบบสั้นๆก่อนนะคะ EP 9 เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราแบบเวลาค่อนข้างจำกัดอะไรเงี้ย
อืมติดเคอร์ฟิว
ใช่แต่ว่าเดี๋ยวพยายามจะเอาคอนเทนต์หยิ่นวอมาลงเรื่อยๆเนาะเพราะว่าเราเองก็ happy ด้วยที่ได้ดู แล้วก็แบบไม่ให้ช่องมันเงียบเหงาเกินไปเนาะเราก็จะมา
ใช่ค่ะ
คุยเมามอยกับทุกคนอีกทีนึงด้วยอะไรอย่างเงี้ยโอเค ก็เดี๋ยวเราก็จะทำ ต่อไปเนี่ยน่าจะทำ EP 10 แต่ว่าอีก2 EP อ่ะ ใน WxY ค่ะอยากดู EP ไหนเนาะมาคอมเมนต์แนะนำก็ได้ค่ะเราอาจจะทำสัก4 EP อะไรอย่างเงี้ยถ้ามีเวลานะคะ จะพยายามทำให้ได้ประมาณ4 EP เนาะ เผื่อว่ามีรายการใหม่ๆเข้ามาเป็นคอนเทนต์ใหม่ๆเนาะโอเคใครอยากให้ทำ EP ไหนก็คอมเมนต์ไว้ได้นะคะฝากกดไลค์แล้วก็อะไรคะ
กดแล้วค่ะ
ติดตาม
subscribe
ใช่แบบว่าจะ500แล้วขอบคุณทุกคนมากส่วนแบบชาวหมูยอแล้วทุกๆคนนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ให้ช่องเราเติบโตไปด้วยกัน
ถูก
โอเคเจอกันคลิปหน้า EP 10 ค่ะทุกคนขอบคุณค่ะ
เจอกันค่ะขอบคุณค่ะ